อาจารย์ครับระหว่างสามีภรรยาเนี่ยใครควรเชื่อฟังใครมากกว่ากันครับ
ตามตัวบทคำสอนของศาสนา
ฮะ
โดยหลักการในการปกครองสามีเป็นผู้นำ
ฮะ ฮะ
สามีเป็นผู้นำสามีเป็นคนรับผิดชอบครอบครัว
ครับ
สามีเป็นผู้ที่ปกป้องดูแลภรรยา
ฮะ
สามีเป็นผู้ที่จะให้การเลี้ยงดูอะไรทั้งหมดเลยสามีเป็นผู้ปกครองเพราะนั้นสามีจะต้องเป็นคนดูแลในส่วนนี้
ฮะ ครับ
ภรรยาจึงเป็นผู้ที่ต้องเชื่อฟังสามี
ครับ
โดยหลักการศาสนานบีบอกว่าเรากุนตุอามิรอนอะฮะดันอันยัสจุดาลิอะฮะดินละอามัตตุมรออะตันอันตัสจุดาลิซาวจิฮาคือถ้านบีบอกถ้าฉันสามารถจะสั่งให้ใครสุญูดกราบใครแล้วนะฉันจะสั่งคนที่เป็นภรรยาน่ะกราบสามี
ฮะ
แสดงว่าตรงนี้นบีสั่งไม่ได้หรอกเพราะการกราบมันเป็นสิทธิของอัลลอฮ์แต่แสดงให้เห็นถึงสิทธิในการตออัตและเชื่อฟังคำตักการภักดีเนี่ยก็คือภรรยาต้องเชื่อฟังสามี
ครับ ครับ
เราพบว่าถ้าสามีไม่อนุมัติภรรยาทำอะไรไม่ได้ จะไปตลาดสามีบอกไม่ต้องไป
ฮะ
มีนัดที่นู่นสามีบอกไม่ต้องไป
ครับ
สิทธิของภรรยาอยู่ที่สามีทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ครับ
ภรรยาเนี่ยเป็นของสามีเพราะฉะนั้นภรรยาต้องเชื่อฟัง
ครับ
แต่ถามว่าสามีต้องเชื่อฟังไหม เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องฟังกัน
ครับ
มีการตักเตือนมีการขอร้องมีการขอความช่วยเหลือ
ครับ
อย่างเนี้ยเราก็ต้องฟังแต่ในการปกครองด้านการปกครองภรรยาต้องเชื่อฟังสามี
ครับภูเก็ตเลยถามอย่างนี้ครับอาจารย์ในกรณีที่ภรรยาไม่เชื่อฟังสามี ในฐานะที่เป็นสามีเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง
ถ้าภรรยาไม่เชื่อฟังก็ตักเตือน
ฮะ ฮะ
นะภรรยาต้องเอาศาสนาไง
ครับ
มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าภรรยามีศาสนาไหมตอนแต่งเราจะเอาแบบไหน
ฮะ
ภรรยามีตังค์เยอะภรรยามีผู้ชายชอบเต็มไปหมดแกอยากจะเลือกฉันไปนี่แหละแกต้องได้รับบทเรียนนี้
ครับ
จะไหวไหมเอาไหมอย่างนี้มันก็มันลำบากไงคือถ้าถามว่าถ้าพูดกันดีๆแล้วไม่เชื่อฟัง เดี๋ยวก็โดนก้านคอเอาไหมผมถามว่าสามีเนี่ยโอ้นักเลงจะเตะก้านคอภรรยาคุณจะนอนกับภรรยาคุณจะเตะก้านคอเหรอ คุณอย่าทิ้งไปเถอะคุณอย่าไปเถอะถ้าคิดหยาบๆแล้วกับภรรยาน่ะจะทำอะไรได้ไหมภรรยาไม่เชื่อฟังคือถามว่าโมโหไหมโมโห
ฮะ
คือต้องไปตอบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เหมือนกันว่าเราต้องดูแลปกป้องตัวเองและครอบครัวพ้นจากไฟนรกแล้วภรรยาวันนี้ไม่เชื่อฟัง ไม่เชื่อฟังเนี่ยฉันโมโหฉันโกรธแล้วฉันนอนไปเนี่ยโกรธภรรยาถูกสาปแช่งไม่มีใครอยากได้หรอกบรรยากาศแบบนี้ เหตุใดที่ภรรยาไม่เชื่อฟังสามี สามีอยากให้ภรรยาเชื่อฟังตัวเองตลอดเลยใช่ไหม แล้วภรรยาเนี่ยอยากให้สามีเชื่อฟังบ้างสามีเคยเชื่อฟังไหม เราต้องฟังกันบ้างช่วยเหลือกันบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าภรรยาต้องการอะไรเราเอาใจภรรยาได้ไหม
ฮะ
ถามว่าคุณเป็นสามีเนี่ยคุณมีหน้าที่ ถือปืนอย่างเดียวเหรอคอยออกคำสั่งอย่างเดียวเหรอเป่านกหวีดอย่างเดียวเลยไหม <laughs> ไม่นะคือวันนี้เราต้องดูว่าภรรยาต้องการอะไร
ฮะ
เราต้องรับใช้ภรรยาเรา
ครับ
ไม่ใช่ให้ภรรยาร้องขอในบางครั้งเนี่ยเราต้องรู้ว่าภรรยาเนี่ยถ้าเราเป็นพ่อบ้านที่ดี หาทุกอย่างให้ภรรยา
ฮะ
เรารู้อยู่แล้วถ้าเราแน่จริงเราเก่งเราต้องให้ทุกอย่างที่ภรรยาไม่ต้องร้องขอ
ฮะ
ยกเว้นบางสิ่งบางอย่างภรรยาบอกอยากได้แบบนี้เพิ่มเราก็ดูแลให้เพราะนั้นมันไม่มีหรอกสูตรตายตัวหลักการศาสนาอะไรที่ฮาลาลคุณทำได้เลย ทำได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดภรรยาไม่ดีก็ดูสิว่าเราน่ะเราดีไหมตัวเราเองมีเวลาให้ภรรยาพอไหม
ครับ
เราพูดดีกับภรรยาหรือเปล่า
อ่า
นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
คนเราถ้ารักกันแล้วไว้ใจกันแล้วขี้คร้านนะเชื่อฟังนะ
ฮะ ฮะ ครับแม่ถ้าเป็นคำถามอย่างนี้ท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมถามกับอาจารย์อับดุลวาเฮดแหละครับ